จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ แปด จัดกำลังพลจิตอาสา รวมกับอำเภอชุมแพ องค์การบริหารส่วนตำบลชัยสอ ผู้นำชุมชน และประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสาม ตุลาคม หกแปด วันปิยมหาราช ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ณ ลานอเนกประสงค์ตำบลชัยสอ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า โดยพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ต่อประเทศไทยหลายด้าน และสิ่งที่โดดเด่นคือ การประกาศเลิกทาส เป็นการหยุดวงจรการเป็นทาส เพราะเมื่อสมัยก่อน หากพ่อแม่เป็นทาส ลูกที่เกิดมาก็ต้องเป็นทาสต่อไปเรื่อยๆ ทางราชการจึงได้ประกาศให้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เป็นหนึ่งในวันระลึกถึงความสำคัญของเหตุการณ์ในชาติ โดยเรียกว่าวันปิยมหาราช ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจ ในการร่วมกันทำกิจกรรมประกอบด้วย การปรับปรุงภูมิทัศน์ ล้างห้องน้ำ จัดเก็บเก็บขยะ และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบสถานที่จัดกิจกรรม เพื่อให้มีความเป็นระเบียบ เรียบร้อย สะอาด สวยงาม และมีความปลอดภัย ถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย